สวัสดีครับพบกับเด็กแก๊งสายชิวนะครับวันนี้ครับผมจะมารีวิวสกุ๊ตเตอร์ครับซึ่งคันเก่าพังไปแล้วนะครับ พร้อมแล้วไปดูกันเลย let's go นี่ครับคัน นี่ครับคันนี้ครับ คันนี้คันที่สี่ของแล้วนะครับเนี่ยครับดูดูดูครับดูพี่โซ่ครับ มาดูรุ่นมันสักก่อนครับมาดูดู นะฮะ เนี่ย ดูฮะดูดูดู เนี่ยนี่ พร้อมแล้วไปดูขับกันเลยครับ let's go เดี๋ยวเรามาลองขี่กันเลยครับเนี่ยเรามาลองครับจริงกันแบบอันนี้ระดับที่หนึ่งครับ อันนี้ระดับที่สองระดับที่สามนะครับ ไปกันเลย let's go โอเคครับเรามาลองขับกันเลยนะครับอันนี้เกณฑ์หนึ่งแล้วมาดู
โหแรงเกิน
แล้วรถมารถมารถมา เมื่อกี้เขาขอโทษนะครับเพราะว่าเขามาจอดครับหนึ่งครับ แล้วก็ไปนั่งกันต่อไป ปีสองครับไปดูครับจะเรียงแค่ไหนกันเชียวฮะ ไป
บีบแบบแรงๆนี่ดิ เฮ้ยแรงว่ะ
ไปกันต่อครับเกียร์สามแล้วไป มาดูเกียร์สามแล้ว ครับขอเพียงจบแค่นี้ครับผมไม่อยากขับแรงครับเดี๋ยวพ่อผมไม่ให้ขับเกียร์สามครับขอบคุณครับ อย่าลืมไปกด subscribe ช่องตุ้ยเฮ้ยช่องเด็กแก๊งสายชิวนะครับขอบคุณครับ